เรายิ่งนึกว่าเราอย่านึกเราเดินนะเห็นกระดูกเดินนะเดินให้จนชำนาญว่ากระดูกเดินไปไม่ใช่เราเดินร่างกายเดินไปเอาลูกชายออกหัวแถวไปนี้ เอาหัวแถวไปทางนี้ดีเอา สองรอบสามรอบก็ได้แต่ดูแล้วแต่เวลาช่วยดูเวลาหลวงพ่อด้วยนะ ไปเลยอันนึกว่ากายเดินร่างกายเดินกระดูกเดินแล้วเดินอีกครั้ง เพื่อชำนาญในการเดินว่าเขาเดินไม่ใช่เราเดิน ญาณตัวรู้รู้ว่าร่างกายเดินตัวรู้ไม่ใช่ร่างกายร่างกายไม่ใช่ตัวรู้ตัวรู้คือวิญญาณญาณผู้รู้ใสบริสุทธิ์ รู้ด้วยความบริสุทธิ์ใสบริสุทธิ์ตัวรู้ ใสสะอาดเห็นร่างกายเดินไปร่างกายเป็นซากศพเดินได้เป็นปฏิกูล หน้าเปื่อยทุกวันทุกวันทุกวันไม่อาบน้ำก็อยู่ไม่ได้ มันเห็นซากภาพเห็นซากหมดแล้วนั้นไป เราเห็นเขาเดินเนี่ยเราเดินนะ วางให้หมดเลยไว้ให้เขาเดินกันไป เราสังเกตเขาเดินเห็นเขาเดินไม่ใช่เราเดินตัดเราออกว่าอัตตามันทุกข์ อัตตาอุปทานขันธ์ทั้งห้ามันเป็นตัวทุกข์ สังกิตปฏิเตนะอุปทานขันธาทุกขา ขันธ์ห้าเป็นภาระปล่อยวางให้หมดเลย เห็นในความรู้สึกว่าเดินแต่ไม่ถือว่าตัวเราเดินอัตตาถูกทำลายออกไป รูปังอนัตตารูปมีตัวตนอุปาทายตังภิกขเวอัตตาเมื่อหมดลมทั้งห้าเป็นอัตตา เวทนาตาเวทนาไม่มีตัวตนเวทนาใจตังภิกขเวอัตตาเวทนามีตัวมีตน สัญญาอนัตตา สัญญาไม่มีตัวตนมีบุคคล สัญญา อนัตตาสัญญามีตัวตน สัญญาใจตังภิกขเวอัตตาสัญญามีตัวตน ให้เราเห็นความจริงของเขา อย่าไปยึดสิ่งที่ไม่จริงเอาสิ่งที่จริงมาเป็นแก้วนะ กระสำนึก ให้เห็นเขาเป็นไปตามหน้าที่เดินก็เห็นนั่งก็เห็นนอนก็เห็นตามหน้าที่ตอนนี้เราเดินเห็นร่างกายเดินไปไม่ใช่เราเดินนะร่างกายแปลว่าทั้งทุกข์ไม่เดิน จิตเป็นผู้สั่งให้ร่างกายเดิน แต่จิตเองต้องดูเขาอย่างเข้มข้นเพราะเขาเคยนึกในทางที่ดีมามาก เราต้องเอาออกให้ได้ให้เหลือความใสบริสุทธิ์เท่านั้น จิตไม่ดีเราก็มาคิดแล้วก็ไม่ให้เป็นทุกข์ในตัวเดิน เห็นร่างกายเดินไม่ทุกข์กับการเดิน เมื่อเดินไม่ทุกข์ตั้งแต่คล่องร่างกายเบาดีไม่ทุกข์นะยืนก็ไม่ทุกข์นอนก็ไม่ทุกข์พูดก็ไม่ทุกข์ทานอาหารก็ไม่ทุกข์ ก็มันเคยชินต่อไม่ทุกข์ไม่เคยชินต่อเพราะมันเคยชินลงก่อนวางใสบริสุทธิ์ ตัวอยากตัวทุกข์เราทิ้งออกไปเราไม่ว่าเจตนานึกคิดไม่เป็นอารมณ์ เห็นก็เดินไปร่างกายเดินเรื่องละสายทิฏฐิไม่ถือมั่นว่ากายเราตัวเราของเรา เรากิจฉาไม่ลังเลปล่อยให้หมด อย่าไปลังเลอยู่ นะเสวตาประมาทไม่ถือสิ่งทอดเป็นอารมณ์ เห็นเขาเดินเห็นเขาเดินไม่ใช่เราเดิน อย่าถือเราเดินนะเดี๋ยวทุกข์เกิดขึ้น เห็นทุกข์แต่ไม่ใช่เราทุกข์เห็นทุกข์แต่ไม่ใช่เราทุกข์ ถ้าเราทุกข์อัตตาไปทำมันว่าเราทุกข์ทันทีเห็นทุกข์อยู่เห็นเดินเดินทำงาน เห็นยืนเห็นเดินเห็นนั่งเห็นนอนเห็นพูดเห็นตามมาหาเห็นปรุงแต่งทุกอย่างเราก็รักษาจิตให้เป็นกลาง เห็นก็เดินไม่ใช่เราเดินสติเดินไป ตัวรู้สึกเรียกว่าสัมปชัญญะที่เขาไปรู้แล้วสติมา หรือไม่เราเพียรจะหมดสามสัมปชัญญะในโลกระงับในโลกพินาศ ถ้าตอนนี้เห็นก็เดินไม่มีเราเดินนะให้เบาให้เบาขึ้นเบาขึ้น เดินให้เบาสบายโปร่งข้างในเดี๋ยวน้ำอาบก็โปร่งอยู่ข้างในนั่นเอง เพื่อเข้าไปสู่อนัตตาให้เร็วขึ้น อัตตามันทุกข์มากอนัตตาไม่มีทุกข์เลย ไม่มีใครทุกข์ไม่มีอะไรมาทุกข์ได้เมื่อเป็นอนัตตาแล้ว เรามายึดในอัตตาในโลกยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งทุกข์เท่านั้น มีน้อยเท่าไหร่ก็ทุกข์น้อยลงแต่จิตมันกว้างอย่าเชื่อญาติพี่น้องอย่าเชื่อคนนั้นคนนี้อย่าเชื่อครูบาอาจารย์มันคิดมาก ทำให้การปฏิบัติล้มเหลวไปได้ทุกเมื่อ ให้เห็นเขาทุกข์ อย่าถือว่าเราทุกข์ ไม่ดีอะไรก็เดินแค่เราเดินนะเห็นเขาเดินร่างเดินทั้งร่างเลยถ้าตับปอดหัวใจก็เดินกันไป ม้ามเดินกันไปทุกสิ่งเดินกันไปหมดเลยไม่มีเราเดินเลย นี่ละอะไรทันทีไม่ถือตัวเราของเราแล้วจิตจะหมดความลังเลถ้าเราเห็นความว่างไปจะสุดได้มาก ไม่ลังเล ที่นี่ธรรมะสามตัวของพระโสดา หนึ่งไม่โกรธสองไม่อิจฉาสามไม่พยาบาท โกรธยังไปนรกได้โกรธความโกรธชาโตปรโมโหโกรธไปนรก อิจฉาเป็นเปรตอาพยาบาทเป็นอสุรกายพยาบาทเขาให้เขาเดือดร้อนวุ่นวายให้สมใจเราไปเขาเป็นทุกข์ นะเห็นก็เดินนะเห็นก็เดิน แต่บางตัวใจจะบอกขึ้นบอก